สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเจ๊นะคะ
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่โรงแรม Royal Orchid Sheraton ค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาทานอาหารที่ห้องอาหาร Feast นะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์
อ๋อ
Sunday Brunch อลังการงานสร้างเหมือน
เฮ้ยห้องนี้มากินบ่อยฮะอร่อยฮะร้านโปรดค่ะฮะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนะคะวันนี้เขามีบุฟเฟ่ต์อร่อยๆเหมือนเดิมแล้วนะคะ นี่วันนี้ที่เราตั้งใจมาคือเขามี
เฮ้ยอะไรฮะ
Junior Chef Contest กันด้วยค่ะ
เฮ้ยมีการแข่งขันแล้วฮะ
เราจะพาเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราจะพาเด็กๆนะคะ มาแข่งขันในการเป็นเชฟตัวน้อยกันค่ะ
<laughs> นี่เชฟตัวน้อยเหรอเชฟตัวน้อยหรือหมาคะเนี่ยฮะ อย่าเข้ามาครับลูก
โอเค งั้นเดี๋ยวได้เวลาแล้วค่ะ
แข่งทำอะไรฮะทำอะไรฮะ
แข่งกันทำอาหารค่ะโดย้ธีมของวันนี้นะคะ
โอ
จะเป็นการทำเบเกอรี่หรือขนมอบนั่นเองนะคะแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็คือจะ
โอ้เหรอฮะ จะ
แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าสมมติลูกค้าคนไหนแบบว่า มาทานอาหารที่นี่พาเด็กๆมาด้วยก็สามารถเข้าร่วมกัน
อ๋อพร้อมไหมฮะผู้แข่งขันเนี่ย
ไม่พร้อม
ฮะ พร้อมไหมฮะ
กำลังป่วนกันอยู่เลยค่ะ
ไม่พร้อม
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวเรามาเชียร์น้องเกรซน้องกายกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรฮะ
อันนี้ว้าวว้าวว้าวนี่นะคะเขาให้ตุ๊กตาเป็นที่ระลึกกับพวกเราด้วยค่ะ
นี่ อันนี้อ่ะ อันนี้ให้พิเศษมานะคะ
คนละตัวเลย แกะแล้ว
ไหนไหนแกะเลยฮะแกะเลยฮะไงฮะ
หมี
เป็นตุ๊กตา
โอ้ไหนไหนเอามาดูหน่อยค่ะโอ
นุ่ม้อ่ะ
ย โอ้นุ่ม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 
นุ่มมากเลย
ตาม
<laughs> น่ารักไหมน่ารักไหมโอ้ใส่เสื้ออะไรฮะเราเยอะก็
สลัด
รออคิดเชอราตันมาดีเลยนะ
เฮ้ย
ดีไหม ไงทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมไปเลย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  โอ้ โอ้ทนไม่ไหวแล้วมาบ้านบอลก่อนเลย โอ้ดูดิเด็กๆเข้าไปเล่นแล้วอ่ะโอ้สไลเดอร์ลงมาโอ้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  ทนไม่ไหวแล้ว มันเลยมันเลยตรงนี้ก็มีมุมให้เด็กเล่นด้วยนะที่นี่อ่ะ อากายสไลด์ลงมา โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันมากมันมากโอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วให้มันอยู่ในนั้นบ้าง <laughs> โอ้โหนี่เก็บบอลเขาเพิ่งเทบอลมา ใครมาใครมาโอ้ยมีใครมาด้วย เร็ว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  ใครมาใครมา สวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มาถึงก็เล่นเลยนะ
เข้าทาง เข้าทางนู้นก็ได้หนูมาหลายรอบแล้วที่นี่อ่ะ
โอ้มาหลายรอบ <laughs> เอาจะปิดดิฮะปิดเหรอฮะ
จะปิด
เอาแล้วคนอื่นเข้ายังไงอะฮะ
เข้าทางรู
เอาเข้าทางรั้วไม่ได้ไม่ได้ให้คนอื่นเขาเล่นด้วยเร็ว เล่นได้ค่ะเล่นได้มาเล่นด้วยกันเลย
แม่ยืนรอตรงนี้นะคะ
มันกันใหญ่เลยโอ้โอ้ มันกันใหญ่เลย ตอนนี้บุฟเฟ่ไม่สนใจหมดเลยเล่นกันใหญ่เลย <laughs> มาเพื่อเล่นเอ้ยมากินข้าวฮะ ดูกายหัวลงกายหัวลง <laughs> มันกันใหญ่เลยค่ะ โอ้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 เอาหัวลงกันได้ทุกคนเลยอ่ะ
แต่หนูไม่อยากทำ
<laughs>
หนูทำไปแล้วแต่ว่า
โอ้ยน้องพีมาหัวลงโอ้โหระวังระวัง อันนี้ครับกาย
หมดแรงแล้ว
นะ ยังไม่ทันไรเลยครับหน้าแดง
แก้มร้อนจีเลยอ่ะ
มาพาไปดูรายอาหารหน่อยดิฮะ
ได้ค่ะ
ดูสำรวจรายอาหารกันหน่อยนะคะนี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคือที่นี่เขาเด่นเรื่อง
เรื่องอะไรคะซีฟู้ดค่ะโอ้ยกุ้งอ่ะกุ้ง
นี่ค่ะเป็นตากุ้งเขามีแบบหลายอย่างนะทั้งกุ้งแม่น้ำทั้งกุ้งลายเสือ แล้วยังมีแบบว่า หอยเชลล์เลยค่ะกามด้วย
หอยเชลล์ค่ะ นี่ดูสิกุ้ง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 
ปูม้าอันนู้นปูทะเล
โอ้ยเกสกายอะไรคะ ฮะ หอยเหรออุ้ยน้ำแข็งอะน้ำแข็ง <laughs> หอยนางรม
หอยนางรมสดๆค่ะ ทีเด็ดของที่นี่นี่ก็คือนี่เลย
นี่ค่ะอะไรคะ น้ำแข็งก้อนนี้ใช่ไหมฮะที่ทีเด็ดอ๋
ไม่ใช่ กล้ามปูนะป๊าป๊า
อนี่กล้ามปูอ่ะโอ้กล้าม lobster ค่ะ
นี่มันคือนี่ค่ะกล้าม lobster แล้วก็มีปูม้ามีกั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีงามค่ะ
เอาข้าม lobster อะมา
นี่ก็มีปูค่ะทีเด็ดค่ะทีเด็ดค่ะเป็นไงฮะ
เป็น lobster ค่ะ
อะไรฮะโอ้เป็นอบเนยเหรอ่ะ
เทอร์มิดอร์ค่ะเทอร์มิดอร์แล้วก็จะมีนี่ด้วยเทมปุระ
เธอไม่ดอ
มีอาหารไทยด้วยนะคะ
โอ้
อันนี้น่าจะเป็นซุปแล้วก็
เกสกินอะไรคะเกส
ล็อบสเตอร์
lobster อะไรอะคะโอ้ lobster อร่อยอะคะ
ตรงนี้จะเป็นโซนพาสต้าแบบว่านานาชนิด
พาสต้าค่ะโอ้ สั่งให้เขาทำได้เหรอ
เห็นเตาข้างหลังปะคะเดี๋ยวเขาจะมีแบบว่า
โอพิซซ่าอ๋อ
พิซซ่าเตาถ่านนี้ด้วยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่า
โอเคค่ะ
cold cut ซาลามี่
อ๋อนี่ค่ะโอ้โหปลาดิบค่ะซาซิมินะคะกับซูชิค่ะโอ
แล้วก็มีก๋วย้เตี๋ยวด้วยข้างใน
ก๋วยเตี๋ยวไม่กินนะ
เราเมินไปเลยดีกว่าเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินข้างทางเราได้อ่ะนี่เรามาต้องมากินของหนัก กงอ่ะกงแอบตักแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็มีไอติมผัด
นี่มีซีฟู้ดค่ะไหนไหนไหนพาไปดูหน่อยค่ะ
ผัด
อ๋อมีไอติมนะฮะโอ้
ติมผัด
ติมเยอะเลยค่ะนี่ของหวานไทยเหรอคะ
มีนี่ด้วย
ขนมไทย
แห้งๆ
เฮ้ย อะไรฮะเนี่ย โอ้เก๋จังเลยค่ะอันนี้ที่จตุจักรกินประจำเลยค่ะ
หลอดไอติมหลอด ไอติมหลอดค่ะเขย่า
โอ้ยนี่อะไรครับหม่าม้า
ค่ะกล้วยปะคะกล้วยชุบช็อกโกแลตค่ะ
กล้วยชุบช็อกโกแลตโอ้นี่มีช็อกโกแลต fountain เลยนะคะนี่มีหมูสเต๊ะค่ะนี่ค่ะโอ้ ของทอด
เขาทำเหมือนนี่เลยนะอาหาร street food อะไรอย่างเงี้ยมา จิ้มกินได้
street food เลยค่ะ นี่เป็นส้มตำนะฮะส้มตำก็มียำต่างๆงูนี่ค่ะนี่อะไรคะ
หมูหัน
หมูหันเนี่ย
แอนเป็ดปักกิ่งค่ะ
มาม่าคะ นี่ไงค่ะหมูหัน <laughs> แล้วมีน้ำนะฮะน้ำปั่นน้ำผลไม้ปั่นนะฮะ
น้ำผลไม้ปั่นสดๆค่ะป๊าป๊านี่เราจะมาดูไฮไลท์คือ
โอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้แทนแล้วค่ะ อะไรฮะฮะนี่อะไรฮะเกิดอะไรขึ้นฮะเอารูปอะไรอ่ะ
อยากได้ปืนแบบรูปนั้นนะคะ
อ๋อแบบปืนเหรอฮะโอ้มีโบโซ่ด้วยค่ะโบโซ่ค่ะ โอ้โหปั๊มใหญ่เลยค่ะโบโซ่ ก็จะเป็นพวก grill station เนาะอยากได้ grill อะไรนะฮะ
ใช่ค่ะก็มีทั้งปลาก็หลายชนิดนะแล้วก็มีกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย่างเยิงอะไรได้หมดนะฮะ อันนี้มีเนื้อ Australian นะฮะเซอร์รอยค่ะ
มีแองกัสด้วย
โอเค
นั่นแหละ ribeye
tenderloin ฮะ
มีคุโรบุตะ pork มีขาแกะ
อ๋อวันนี้ค่ะสงสัยอ้วนตายค่ะ
ไม่อ้วนไม่กลับบ้าน
โอ้โหไม่อ้วนจังหวะอ้วนแล้วอ้วนอยู่แล้วเธอได้กลับอยู่แล้ว ได้อะไรมาเอามาอวดหน่อยเร็ว กายได้อะไรมา ฮะพี่เขาให้มาเหรอ ไหนยิงให้ดูหน่อยดิยิงให้ดูหน่อย
ยิงไม่ได้
ยิงมา
พี่ได้ธนูนะคะ
โอ้ธนู
เขาสอนให้เอานิ้วยัดแล้วก็
สีฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอ๋ออันนี้คือลูกศรเหรออันนี้คือลูกศรเหรออุ้ยอุ้ยไปจริงด้วยอ่ะเฮ้ย
อย่างเงี้ย
ไหนยิงให้ดูใหม่สิดูไม่ทันเนี่ยยิงเข้านู่นยิงเข้านู่น
ต้องกดนิ้วเข้าไปอ่ะ
ไหน
ต้องกดนิ้วเข้าไป
ยิงใส่หัวกายสิ โอ้โห ปักพอดีเลย อาหารมาเต็มโต๊ะเลยค่ะอาหารเต็มโต๊ะเลย กินกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเติมพลังแล้วได้ไปแข่งได้
อร่อยมากๆ
จริงค่ะ
อร่อยมากๆเลยอะฮะโหกายอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
ฮะ
<laughs> เต้นโยกมาม่ากินปลาดิบค่ะ
อร่อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย